โอ้ยเนาะฟังอีหลาน้อยเนาะเพิ่น อ่าส่งกำลังใจหรืออวยพรให้กับคุณย่าบุษบาเนาะ ที่เพิ่นถูกรางวัลเด้อค่ะ อ่าเพิ่นถูกรางวัลแล้วเพิ่นก็แบบว่า อ่าดีใจหลายเนาะเพิ่นถูกรางวัลสิบแปดล้านโอ้ยพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เอ้ยจะแม่นว่าบุญวาสนาพาส่งอีหลีได้สำหรับอ่าคุณแม่บุษบาเอ่อคุณอ่า คุณแม่บุษบานี่สุดยอดอีหลีค่ะ บุญวาสนาพาส่งเพิ่นอีหลีเนาะเพิ่นซื้อจังได เพิ่นถึงได้ตั้งสิบแปดล้านเพิ่นซื้อแบบใดเฮานี่ซื้อกันทุกงวดเลยเด้อจ้ะข่อยนี่ซื้อทุกงวดเลยเด้อจ้ะแฟน อ่าพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี อ่าหมู่เจ้าซื้อกันบ่ค่ะรางวัลน่ะข่อยนี่ซื้อไว้ตลอดเด้อค่ะเพื่อมีโอกาสเพื่อมีวาสนาซั่นเถาะก็เลยซื้อไว้นำเพิ่นเที่ยละใบสองใบจ้าแต่นี่เนาะซื้อจนมาจนอายุแจเข้า อันหกสิบกว่าแล้วก็ยังบ่ถูกเด้อพี่น้องเด้อแม่ใหญ่บุษบานี่เพิ่นซื้อจังได๋เพิ่นคือมาถูกตั้งสิบแปดล้าน เพิ่นก็มีวาสนาคักแท้ จนเพิ่น เนาะเพิ่นถูกรางวัลเพิ่นมักคณะหมอลำเสียงวิหกหลายว่าซั่นเถาะเออมักรถแห่เสียงวิหกซั่นเถาะ เพิ่นเลยจ้างรถแห่เสียงวิหกไปทำการฉลองไปทำการแสดงค่ะคือชอบแฮงมักแฮงเนาะค่ะจะแม่นแบบ คือเพิ่นมักอีหล่าน้อยของเฮานั่นเถาะเออมักอีหล่าน้อยของเฮามักบอดน้อยของเฮาอ๊ะอายสกุณาพรนะสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนหลานน้อยของเฮากะอื้อน้องอ๊ะอายสกุณาพรของเฮาลูกพ่อจ๋าอืม ของหลานย่านุเนาะก็จะแม่นเพิ่นเว้าปากเป็นเนาะเว้าเก่งเว้าเป็นจะแม่นได้พ่อเพิ่นอีหลีเด้ได้บอสนกพงศกร ได้ย่านุอีหลีค่ะสำคำสำหรับคำเว้าคำจานี่ปันทอดแบบออกมาจากกันอีหลีเลยเด้อค่ะอ่าสุดยอดสมพ่อเพิ่นนั่นล่ะได้มาเป็นลูกกันแท้ๆคักๆเนาะเห็นแล้วเห็นคำเว้าคำจาที่เพิ่นเว้ากับอืม อ่าคุณย่าบุษบาเว้ากับพ่อๆแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ที่อ่า เพิ่นถูกรางวัลสิบแปดล้านเพิ่นจ้างไปทำการแสดงให้เบิ่งโอ้ยเนาะ เฮานี่เฮ็ดจั่งใดเฮาสิมีวาสนาคือเพิ่นบ่เจ้าว่าอ่าหมู่เจ้าว่าเฮ็ดคิดจั่งใดเฮาสิมีวาสนาคือคุณแม่อ่าบุษบาอีหล่ายินดีกับคุณแม่บุษบาแบบคักๆอ่าคือ เพิ่นแบบมีน้ำใจแรงเนาะมักหมอลำคณะเสียงวิหกแรงนั่นเถาะมักอีหล่าแรงจนเพิ่นก็ต้องได้จ้างนั่นเถาะเออมื้อนี้อีหล่าก็เลยมา อวยพรให้เพิ่นนำมาฟังคำเว้าอีหล่าน้อยของเฮาเด้อจ้าพู้น
ขอแสดงความยินดีกับคุณย่าบุษ ษบาด้วยนะคะ ถือเลขสิบแปดล้านวันนี้เลยอ่ะ
ตะเกียบตะเกียบมากได้ซื้อเลขตะเกียบว่าละลา
อุ้ยบอค่ะ
ซื้อได้ยังกันซื้อตะลูกอมสิ
ซื้อแต่ลูกอม ถ้าซื้อย่ำได้ก็บ่ถือดอกค่ะ
เอียงก่อน
ถ้าซื้อย่ำได้ก็บ่ถือดอกค่ะ
ซื้อได้ไงก็บ่ซื้อ
เท่าคนละจังถือ
อีหลา คนถือเลขต้องเถ่าเท่านั้นสิลูก
เท่าเท่านั้น
ว้าย
ขอบคุณค่ะ
ไม่หรอก เออผู้บ้าเถ่ามันก็ถือขึ้นกันละลูกเอ้ย
ขอแสดงความยินดีกับคุณย่าบุษบาด้วยนะคะ ถือเลขสิบแปดล้านวันนี้เลยอ่ะ
ตะเกียบตะเกียบมากได้ซื้อเลขตะเกียบว่าละลา
อุ้ยบอค่ะ
ซื้อได้ยังกันซื้อตะลูกอมสิ
ซื้อแต่ลูกอม ถ้าซื้อย่ำได้ก็บ่ถือดอกค่ะ
เอียงก่อน
ถ้าซื้อย่ำได้ก็บ่ถือดอกค่ะ
ซื้อได้ไงก็บ่ซื้อ
เท่าคนละจังถือ
อีหลาคนถือเลขต้องเถ่าเท่านั้นสิลูก
เท่าเท่านั้น
ว้าย
ขอบคุณค่ะ
ไม่หรอกเออผู้บ้าเถ่ามันก็ถือขึ้นกันละลูกเอ้ย
ขอแสดงความยินดีกับคุณย่าบุษบาด้วยนะคะ
เห็นแล้วเนาะค่ะน้อง น้องอาอายเพิ่นบอกว่า น้องอาอายก็ซื้อค่ะซื้อได้ก็บ่ถือค่ะต้องคนเฒ่าเท่านั้นซื้อจังได้ถือป๊าดเฮาต้องไปซื้อแล้วเด้อผู้ใดเฒ่าแล้วรู้ว่าตัวเฒ่าแล้วฟ้าวไปซื้อเด้อค่ะรางวัลที่หนึ่งค่ะถือแท้น้องอาอายบอกว่าถ้าเฒ่าแล้วถือแท้พูนเพิ่นมาเนาะเอ่อ อ่าเพิ่นแต่แม่นเว้าเป็นเว้าคืออีหลีเด้น้องอาอายของเฮาเจ้าภาพเพิ่น อ่าจ้างมาฉลองนี่รางวัลที่หนึ่งสิบแปดล้านนี่สุดยอดเป็นตาเพิ่นถืออยู่ดอกเนาะน้องอาอายก็สุดยอดของเฮาเนี่ยอีหลาเนาะมื้อนี้ค่ะเพิ่นก็มาเว้าว่าอีหลายินดีกับคุณย่าบุษบานะคะและขอขอบคุณที่จ้างรถแห่เสียงวิหกมารำแถมต่อเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงขอให้ ถึงรางวัลทุกขอให้ถูกรางวัลทุกงวดว่าซั่นอีหลาว่าอ่าโอ้ยเพิ่นกับเนาะ จะแม่นเว้าเป็นเว้าคักได้น้องอาอายเนี่ยเนาะก็มากับพี่ดลธนาดลแล้วก็นี่ย่านุอ่า เห็นบ่
ขอแสดงความยินดีกับคุณย่าบุษบาด้วยนะคะ
คนฟังกระปลื้มเด้อค่ะ คนฟังนี่กระปลื้มมีความสุขเด้อค่ะในการที่ ได้เห็นเด็กน้อยคนนึงอ่าบอกกันนะเฮาได้ แสดงความยินดีกับเฮาที่เฮาถูกรางวอกรางวัลผู้ใดถูกนี่โอ้ยมันก็ดีใจจนว่าอ่า บอกว่าถูกแล้วไปข่อยก็อยากลองถูกเบิ่งคือกันล่ะพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี อยากลองถูกเบิ่งคือข่อยบ่มันสิเกิดอีหยังขึ้นมันสิเป็นแบบใดเฮาสิได้ไปจ้างหมอลำคันมันถูกร้อยล้านหรือสิบแปดล้านสี่สิบล้านนี่อีจ้างมันทุกคณะเด้อค่ะจ้างทุกคณะเลยล่ะเนาะเอาเอาให้แฟนคลับ เอฟ ซี พออกพอใจพุ่นเนาะมาประมาณนี้แม่นบ่อ่า อันดับแรกนี่ต้องไป เฮาต้องไปจ้างหมอลำหรือจ้างอันไหนมาให้พ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมได้เบิ่งตามที่เพิ่นอยากเบิ่งอยากชมให้เพิ่นได้เบิ่งอย่างพออกพอใจเหมือนกับที่คุณแม่บุษบาเพิ่นจ้างเสียงวิหกนกพงศกรพ่อจ๋าลูกจ๋าญานุพี่ดลธนาดลมาทำการแสดงให้เบิ่งนี่แหละค่ะเอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักฟังส่ำนี้มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีจ้า